ผมขอเกริ่นนิดนึงว่าตัวกระดูกสันหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่กระดูกสันหลัง มันมี ไขสันหลัง มีเส้นประสาทที่อยู่ภายใน ซึ่งมันจะมาบังคับควบคุมการทำงานของร่างกายในส่วนต่างๆ ทั้งแขนและขา กุญแจในการที่เราดูแลคนไข้หนึ่งก็คือเราต้องตรวจคนไข้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็วินิจฉัยคนไข้ให้ได้ว่าคนไข้เป็นอะไรปัญหาจากอะไร นะครับ แล้วก็คุยรายละเอียดกับคนไข้ว่า ความคาดหวังมากน้อยแค่ไหน โรคบางอย่างสามารถรักษาได้ รักษาให้หายได้ แต่โรคบางอย่างเนี่ยรักษาให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่อาจจะหายไม่ได้ อย่างเช่นกลุ่มพวกมะเร็งนะครับ ถ้ามะเร็งมากดที่ไขสันหลังเนี่ยโอเค เราสามารถทำให้คนไข้กลับมาเดินได้นะ แต่ตัวเนื้องอกยังอยู่ เราจำเป็นที่จะต้องรักษา เขาจะต้องอยู่กับโรคนี้อยู่ต่อไปนะครับ แต่คนไข้สามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ นะครับ ถัดไปคือเราเลือกวิธีรักษาที่ดีที่สุดให้คนไข้ ผลแทรกซ้อนที่มีระหว่างทางอาจจะมี แต่เราก็ต้องพยายามแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ไปบรรลุถึงจุดหมาย ส่งคนไข้ถึงจุดหมายปลายทางที่ดีได้